ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะวันนี้นนทิยาจะพาไปตามแนวทางของพ่อยอดวอนเลขน้องสาวเพิ่นนะคะงวดที่ผ่านมานี่ เขาทั้งบนทั้งล่างนะคะคลิปแรก559กับ56นะคะ เขาทั้งบนทั้งล่างสำหรับงวดนี้นะคะ เลขน้องสาวพ่อยอดวอนฝันอีกแล้วหางเดียวนะคะ เป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยค่ะ มาถามพ่อยอดวอนพี่น้องเลขน้องสาวเพิ่นงวด62บ่ได้เอามาลงคลิปงวดที่ผ่านมานี่
บ่
เพิ่นให้559นนทิยาเขียน55 59 59สองรอบแม่น้องระดาหรือยากัน56ผลปรากฏว่าเข้าทั้งบนทั้งล่างพี่น้องข้างบนออก665ข้างล่างออก59มาตรงๆเป็นอันว่าเขาสองงวดซ้อนมันบ่พ่อใหญ่
เออต้องมาสอน
ของน้องสาวเพิ่นนะคะ สุดยอดอีหลี
เขียนยังเขียนหาเก่าเนาะมันก็ออกหาเก่าดีเนาะสองเถื่อนี่
กันว่ากลับหัวจังได๋จังเข้าทั้งบนทั้งล่าง
เออ
พ่อใหญ่เอามาพ่อใหญ่ถูกบ่
ถือกัน นำไปจากพิจารณาแล้ว
จ้ะนี่เด้อพี่น้อง
50 บาท
แต่ว่าเลขอันเลขน้องสาวนี่บ่ซื้อน้ำเพิ่นบ่
บ่ซื้อแล้วตัดออกไหมเนาะ
โอ้แต่สิซื้อบนซื้อหลางเนาะ
ตัดออกกัน
ถือนะถือบนถือหลางเลยพี่น้อง
ว่าตัดเป็น91นี่ไหมเอาว่า
ที่ว่าอันโค้งสุดท้ายเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้กบน้อยน่ะ
เออความน้อยไหม
ในปี 91 แหมมันออกคลิปแรกเนาะ
ปี91 ไหม ก็มาตัวพี่แล้ว
แล้วได้ไปนำมันคลิปแรกก็เลย
เออ
เลขเพิ่นบ่หลายเนาะ
อืม
น้อยแล้วงวดนี้เพิ่นสิให้อีกบ่ล่ะซื้อเอามาให้แล้วก็บ่ซื้อนี่
คิดว่าให้อยู่บ่
เพิ่นฝันแล้วบ่พ่อใหญ่
โทรไปถามเลยไหม ว่าโทรไปถามเมื่อวานนี่แหละ
เอา เลขเพิ่นต้องออกโทรไปถามเลย
เออต้องวันเลย
เพื่อฟันต่องวด
อ๋อเพิ่นฝันแล้วบ่
บ้าน โชคดีบ่ได้บ่ได้อยู่ประมาณ50 บาทนี่แหล้วว่า
จ้ะ
เออ
เจ้าของผู้
<laughs> เจ้าของ
เอามานี่ ผู้เจ้าของเลขถือ50 บาท
อืม
บ่รู้ว่า FC ถือบ่ เพิ่น
เลขกับบ่หลายแน่นอนเลข
เลขเพิ่นหน่อยเลขฝันเด้บ่แม่นเลขฝันเด้อค่ะบ่แม่นเลขสูตรคำนวณ
อืม เรียกฟัน
เพิ่นอยู่
มีรางวัลที่สองที่ผ่านไป
พระประแดงอยู่พุ่นน่ะอยู่สมุทรปราการพุ่น น้องสาวพ่อยอดวอน
ว่าอยู่กรุงเทพเป็นยังไง
อันสมุทรปราการกับกรุงเทพคนละหม่องเด้ คนละจังหวัดเด้
เด้ เออแม่นอยู่ล่ะมันจังหวัด
กรุงเทพกับจังหวัดกรุงเทพเด้สมุทรปราการก็คือพระประแดงมันขึ้น
มัน มันพระประแดงเนาะ
พระประแดงมันขึ้นจังหวัด
มันขึ้นจังหวัด
แม่น
สมุทรปราการ
สมุทรปราการมาจ้ะ
อยู่ดอกแม่นอยู่
ทางเลยไปสำโรงทางพุ่นน่ะ
ก็เลยว่าอยู่กรุงเทพเป็นยังไงมาแต่ไสกรุงเทพ
เพิ่นฝันบ่เพิ่นฝันบ่
อยู่กรุงเทพอะเนาะ
ถามว่าโชคดีบ่ ได้อยู่แน่อยู่ดอกกันว่า ประมาณ50 บาทนี่แหล้วกันว่า ถามว่า มันที่ทดถือบ่ บอกอยู่เราสิลืมเลยบ่จักจุดโดดบนว่าได้ว่า อาจสิบ่ได้ดอกกันว่า
ก็เลขเพิ่นนี่ตั้งแต่ต้องงวดเลยเนาะ
ก็ต้องงวดแม่ฟันต้องงวดนี่
ตั้งแต่มื้อนี้เอาไปแล้วก็ลืมเนาะ
มาถามนี่มัน ฝันว่าเห็นเป็นตัวเลยนี่ เลข559นี่
บ่เอามาถามเพิ่นเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันได้กินปิ้งไก่
กินปิ้งไก่บัดนี้บ่เว้าให้ฟังดิมา
อืม
บัด
บ่เว้าว่าเป็นโตโอ้เนาะ
บ่แล้วเนาะ
พูดถึงถ้าซื้อลอตเตอรี่ก็ถือที่เนาะพี่นี่หาเก่า
เอากระถือแล้วเนาะลอตเตอรี่ข้างล่างมันออกหาเก้าตรงๆแม่นบ่ได้กลับเด้นี่
อืม
บัดงวดนี้ฝันเป็นโตอีกบ่
บัดนี้ บ่ฝันเป็นตัวคือเก่าถามว่า ต้องงวดฝันบ่ล้ม ฝันอยู่เพิ่นนะแต่ว่าคือเขาบ่ได้บอกเป็นตัวเขาเรียนว่าฝันว่าจังได ก็ว่าข่อยว่าเลขมี8ที่งวดนี้เพิ่นนะ
นั่น
บอกไหม เลขมี8จังได๋จะว่ามี8ฝันเห็นป่า ฝันเห็นป่า หลายหลายพะนะ มีป่าน้อยป่าใหญ่พะนะว่าป่าหยัง ปลาดุกปลาค่อนี่ล่ะว่าท่านว่า เห็นในสาติบ่เพิ่นว่า เห็นอยู่ ในน้ำแต่ว่าน้ำบ่เป็นสาดอกที่เป็นบวกนี่แล้วว่า เห็น ก็มันหลายอีหลีมันปลาน้อยปลาซิวเพิ่นว่า ก็ฝันเท่านั้นล่ะบ่เป็นตัวนี่งวดนี้เพิ่นว่าฝันต้องงวดเพิ่นว่าเรียกว่าแล้วฝันเลยไหม
ตีเอามันบ่จ้ะ
เออ
ป้ากับแป๊ด
ก็เลยถามว่า
ตีก็ได้
เพราะว่าเว้าอยู่แล้วว่าเลขงวดนี้มี8ไหม
อืม
มัก8เพิ่นไปเพราะว่าฝันเห็นปลา บอกที่แรกว่า ข่อยว่าเลขมี8ดิ พอลุงเพิ่นว่า
อืม
ก็เลยถามว่าฝันจังไดก็ฝันคือเว้าสู่ฟังนี่แหละฝันเห็นปลาเนี่ย ก็เลยถามว่า ตัวผู้ฝันฝันตีตัวใด ไม่ข่อยก็ว่ามัน8 81นี่แล้ว มันมีปลาหน่อย
กำลังว่าสิว่า <laughs> เพิ่นสิ
แต่แม่นเอาตีว่าสิตี81คือกัน
ปลาหน่อยเนาะ
ปลาหน่อย
มันปลาหน่อยก็ปลาใหญ่นะตี81
เพิ่นได้บ่ในฝันเพิ่นได้ปลาบ่
แต่ว่า เห็นซื่อเด้ บ่ได้ไปเอาเด้
เห็นซื่อ
เห็นแล้วก็
คันมันเอามือจับมันสิตี58
58
บ่ได้จับเพียงแต่ว่าไปเห็นปลา
เพิ่นตี81
ตี81ก็เลยว่า
บ่มีเลขสามตัวบ่
แต่ว่าที่บ่เลขสามตัวบ่มีคันตัวต่อไปก็สิเป็น82นี่ล่ะเพราะว่ามันมีปลาสองชุดแหมปลาเซี่ยวกับปลาดุกปลาคอนี่แหม
ปลาหน่อยปลาหน่อย
ปลาน้อยปลาใหญ่
ปลาน้อยปลาใหญ่
เป็น8 82เหมือนว่า
ปลาน้อยปลาใหญ่มันบ่แม่น81 89บ่คำว่าใหญ่มัน เนาะ
มันมีปลาสองตัวสองชุดจังซี่แหม
เพิ่นตี 81 82
คนฝันเนี่ยเพิ่นตี81 82เด้อพี่น้อง
บัดนี้เพิ่นเน้นตัวใดพ่อใหญ่
ถามเนี่ยบาดนี้ <laughs> โทรศัพท์มันบ่ดีมันก็เลยได้สรุปเท่านั้น คิดแล้วมันว่า8 81ดูๆก็เลยเน้น81เลย
เอ
เน้น81เนาะ
เออขึ้นโทรศัพท์บ่ดี คือได้บ่แล้ว
บ่มีเลขสามตัวนี่เนาะในคลิปนี้
บ่เลขสามตัวบ่มี
โอ้ฝันต่องวด
มันบ่ บ่เห็นคือจังอัน งวดก่อนนี่เด้ว่านะงวดก่อนฝันเห็นเป็นตัวไหม
ฝันเห็นเป็นตัว
เพิ่นบ่เว้าให้ฟัง
เพิ่นบ่เว้านะเพิ่นมีแต่ว่าฝันว่าได้กินปิ้งไก่559ว่าซั่นเฮาได้การให้56เขาทั้งบนทั้งล่างเอาพี่น้องงวดนี้เพิ่นฝันเห็นปลาน้อยปลาใหญ่เพิ่นตี81 82นะคะ เลขน้องสาวพ่อยอดวอนฝันต่องวด
เขาอีกงวดนี้เป็น3เนาะงวดที่3นี่
ตามไปเบิ่งมาว่าเที่ยมันเข้าไป
เพิ่นถูกประจำดิเพิ่นเพิ่งเอามาลงบ่แม่นสองงวดเพิ่งเอามาลงสองเฮางวดเดียวเนี่ยงวดที่สองแต่ว่าเพิ่นถูกประจำงวดนี้81 82ฝันต่องวดเพิ่นว่าจังได๋เพิ่นว่าเลขมี8แม่นบ่พ่อใหญ่
ว่ามี8
เพิ่นบอกบ่ว่านี่บนหรือล่างเน้นบนหรือ
บ่ได้บอก
บ่ได้บอก
เออ
บ่ได้บอก
แต่ว่าคันเฮาวิจัยเบิ่งว่า มันเป็นแต่เป็นอยู่ล่าง เพราะว่าเห็นปลาอยู่พุ่นไหม อยู่บวกตั้งแต่ใต้พุ่นนะ
อืมแต่เพิ่นก็เน้นลางไว้ไงเนาะว่าเน้นลาง
เน้นล่างแล้วนี่
มันต้องเน้นล่างนั่นล่ะ
ซะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเห็นนั่นอยู่ทางใต้เนาะเพิ่นว่า
ว่าสิถามไปอยู่ดอกแต่ว่ามันก็ปัดผลสิบวงสิแล้วนี่
โทรศัพท์บ่ดี
โทรศัพท์บ่ดีขึ้นก็ให้หายบ่ขาดๆก็ให้หาย
อยากได้เครื่องใหม่มั้ง
ก็เลยสรุปลงซ้ำนั้น
ได้เครื่องใหม่แล้วของพ่อ
ก็เลย881เว้าดูนะ
อืมเพิ่นก็ได้ย้ำแต่81 เนาะจ้ะเนาะ
ก็เลยแต่ 81ก็เลยคิดว่ามันเป็น81นี่นะ แต่พี่หน้าเบิ่งลางเที่ยมันเป็นโชคอีกเที่ยที่2ที่3เนาะ
เป็น
แม่นจ้ะ
มันก็ความฝันคือความฝันเนาะ
เลขเพิ่นบ่ฝันหลายเด้อเนาะ
มันบ่หลายหางพี่น้องสองหางบ่ได้สำหรับคนทุนน้อยพี่น้องั
ฝ นต้องงวดได้ไหมเรียกว่าแล้วฝันเลยเห็นว่า
เป็นเลขความฝันเด้อพี่น้อง ฝันเป็นความฝันของน้องสาวพ่อยอดวอนนะคะแต่จะบอกจริงๆเพิ่นก็เป็นอานั่นแหละค่ะ งวดนี้81 82นะคะ งวดที่ผ่านมา59 56เอาให้เปรียบเทียบ
ลงคลิปไปแล้ว
59กับ56ออกทั้งบนทั้งล่างงวดที่ผ่านมาสำหรับงวดนี้81 82เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเดี๋ยวเพิ่นฝันได้เป็นโต3โตแดงจึ้งครึ่งจังสิมาสัมภาษณ์อีกนะคะ งวดที่ผ่านมาของเพิ่นเนี่ย มี59กับ56นะคะเข้าทั้งบนทั้งล่างเลขน้องสาวพ่อยอดวอนนะคะ งวดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้
อันนี้งวดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เฮามีหลักฐานนะคะปล่อยตั้งแต่ตอนงวดบ่รู้ว่า FC โชคดีนำบ่นะคะ ถ้าผู้ใดโชคดีอยากร่วมทำบุญกับน้องสาวพ่อยอดวอนค่าน้ำค่าไฟก็นนทิยาพร้อมที่จะเป็นสะพานบุญให้นะคะ 0981971934 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะคะเพิ่นจะได้มีกำลังใจฝันให้เด้อพี่น้องนะคะ
อย่าไปนั่นล่ะความฝันก็ได้
อยู่พุ่นเด้ออยู่สมุทรปราการนะ ซุมื้อนี้
ถ้าเมื่อเนาะลางเที่ยมันเป็นโชคเป็นลาภมาอีก
แม่นจ้ะเผื่อมีโชคมีลาภนำกันอีก
แต่คนเคยฝันเกี่ยวกับฝันเขาคือเขาดิ
แม่นจ้ะ
เพิ่นเคยถือฮอด3โตบ่แม่นบ่
เออ
ดวงเพิ่น
ลองเบิ่ง
เรามักซื้อแต่ว่าเราบ่ซื้อหลาย ถูกบ่อยแต่ว่าบ่รวยเด้พี่น้องเพราะว่าเพิ่นซื้องวดละ 40
ซื้อบ่หลายเนาะ
ซื้อ 40 50
50บางคนโอ้ยถูกทุกงวดไม่รวยแล้วเหรอรวยได้ยังไงเขาไม่ได้ซื้อเยอะซื้อแค่40 50ซื้อเป็นสีสันบันเทิงนะคะ
ซื้อบ่หลายเนาะ
เพิ่นบ่ได้หวังรวยกับทางนี้ซื้อเป็น ซื้อพอได้ฟังพอได้ลุ้น
ซื้อพอได้ฟังว่าน่ะเออ พอได้ลุ้นแหม
บ่ได้ซื้อโสขายที่ขายทางมาซื้อนะคะก็บ่ได้รวยซื้อพอได้ค่ากับข้าว
ถือได้ข้าวเขาก็นำบ่ถือก็บ่ได้เสียหลายจังซี่นะ
แม่นจ้ะ
ใกล้ๆมื้อจั่งสิมาถามอีกเพื่อเพิ่นฝันหรือถ้าเพิ่นฝันแล้วก็สิ แล่นร้อยเลยเนาะแป้งเรา
จ้ะ
นะครับถ้าเขาฝันแล้วเขาโทรมาบอกก็จังสิบอกดอก
ขาเป๊ะๆก็สิแล่นนำดอก <laughs> ขาเป๊ะๆก็สิแล่นนำอยู่ดอกจ้ะ
ทางบ้านเฮานี่บ่ค่อยมีงานบวงสรวงวัดนั่นวัดนี้บ่ค่อยมีเด้อค่ะ
อืม
เขาวิธี ร่างทรงนู่นนี่นั่นบ่ค่อยมีนะคะเขตกาฬสินธุ์นี่มีแต่ไปนำบ้านบ้านหาแนวทางความฝันไปบ้านนั่นบ้านนี้พุ่นตาสีตามีตามานะคะทางส่งนนทิยาจะไปแบบนี้นะคะบ่มีงานบวงสรวงใดๆทั้งสิ้นนะคะแต่ว่าตัวเลขกับเขาคือกันนะคะขอบคุณหลายๆเด้อที่ให้การติดตามให้การ ที่ชมแนวทางเนาะแจ้งเนาะ
แม่นจ้ะ
ที่เพิ่นเบิ่งให้ที่
อ๋อให้มี
FC เพิ่นเบิ่งคลิปให้
บางคนเพิ่นก็ว่าโอ๊ยบ่ได้ค่ามันโฆษณาเลยเด้เพิ่นว่าโอ๊ยก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ
ให้มีโชคมีลาภทุกคนเด้อ FC แล้วก็ผู้ชมทุกท่านก็ได้มีโชคมีลาภ
บางคนเบิ่งบ่ข้ามโฆษณาเบิ่งทุกคลิปทุกคลิปบางคนว่าดูเฉยๆไม่ได้
ตลอดปีตลอดไป ครับ อืม อืม
ไม่ลงทุนก็
ซื้อ
อืม
มีจ้ะ
ไม่ได้ซื้อชอบดู บางครั้งก็มีแต่เลขออกใหม่ๆมีแต่โทรเนาะ
แม่นๆจ้ะ
อืม
มีแต่รายการโทร
อืม
แต่ว่าก็
เพราะว่ามันบังคับความฝันกันบ่ได้เนาะบางคนเพิ่นก็ยังบ่
เออ
เพิ่นบ่ทันได้
ทันฝันน่ะจ้ะ
กันบ่ฝันมัน
ฝัน
เออ
ก็บ่ได้บอกกันเนาะ
แม่นจ้ะ
เพิ่นบ่ทันได้ฝันเฮาก็เลยมีแต่
อืม อืม
อืม
รายการโทรสัมภาษณ์อาจารย์
แม่น
อืม
นั่นอาจารย์นี่ถ้าเพิ่นฝันแล้วเฮาก็ออกข้างนอกไปตามบ้านนั่นบ้านนี่นะคะอ้าวขอบคุณพ่อยอดวอนหลายๆเด้อค่ะที่เป็นสะพานบุญร่วมกันงวดนี้ให้ FC สวัสดีแนวทางของพ่อยอดวอนเลขน้องสาวนะคะ
อ่าโช คดีทุกคนนะครับเด้อสวัสดีครับ